สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอุดรจะมารีวิวอะไร รีวิวอะไรดูกันก่อนนะคะ พี่น้อง พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนนี่คืออย่างกุ้งล็อบสเตอร์เหรอเอิญ
เตอร์
มึงดูพี่น้อง ของสั่งเมื่อวานนี่จ่ายเงินไปตอน5 โมงแลงมื้อนี้ยังมื้อเช้ามาถึงเลย
สดมาก
สดมากค่ะ สดกว่ากุ้งนี่ก็หน้าดิฉันนี่แหละเบิ่งดูยังดิ้นอยู่ได้ไหมพูดนะ ปาด ตัวใหญ่มากเลยมึงดูเบิ่งมือเบิ่งมืออุสาวอุดร
วัดหน้าฉันไหม
แกเอากล้องไหม แก
วัดหน้าฉันไหม
เอาหนามา
โอ้ยมันดีดด้วย
อุ้ยกับโฟนแกสวยมากเลยโฟนในกล้องนะ
มากเลยอุ้ย
เออตัวใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องดูสิ
ตัวใหญ่มากไหมคะ
ใหญ่
ดูสิ เอา
ใหญ่กว่าหน้าแกก็กุ้งล็อบสเตอร์ฉันนี่แหละ
ใหญ่กว่าหน้า ใหญ่มาก
ซื้อมาสั่งมา85,000 วอน สาวอุดรสั่งมา85,000 วอนพี่น้อง สั่งมากับหมูหารกันสาวอุดรเอาโลนึงหมูเอา
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ใหญ่มากเลย เดี๋ยวมึงพี่น้องมึงรู้ตัวใหญ่บ่พุ่นนะ สนิทบ่เนี่ย
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากเลยดูสิ สาวอุดรเป็นการกินครั้งแรกของสาวอุดรได้เลยพี่น้อง เฮ็ดเพราะเฮ็ด YouTube เราก็เลยอยากเอามา ลองกินเบิ่ง มึงดูพุ่นเนี่ยตัวหนึ่งใหญ่
ตัวใหญ่ไหมคะ
ๆดูดิ เดี๋ยวสาวอุดรสิหนึ่งแล้วก็สิรีวิวให้เบิ่งด้วยจ้า
ถ้าเอาหน้าไปใส่มันจะหนีบหน้าใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอุดรจะมารีวิว กุ้งล็อบสเตอร์พี่น้องจ้า นี่ อันนี้หนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เราน่าจะอุ่นให้มันร้อนๆ
ซื้อมา 4ตัวก็อยู่กัน3คนสาวอุดรก็เอาเลือกตัวน้อยสุดกับตัว ใหญ่สุด <laughs> เพื่อนก็คนละตัว อันนี้หนึ่งเสร็จแล้วสาวอุดรจะมากินโชว์นะคะ วันนี้ เป็นไงภาพสวยป่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ตำเอง ส่วนอันนี้ก็คือ ยาฆ่าพยาธิ <laughs> ของสาวอุดรนะคะ ขออนุญาตฆ่าพยาธินะคะ
อืม
ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง ซื้อมา
ยังไม่แกะเลยจะฆ่าพยาธิละ
4ตัว สั่งเขาเจ้า4ตัวเพจเมียเกาหลีนี่แหละ4ตัวอยู่ที่85,000 วอน เป็นเงินเท่าไหร่ฮึเป็นเงินไทยเท่าไหร่2,000
2,000 ประมาณ2,000
ประมาณ 2,000 เนี่ยละพี่น้องสำหรับ
2,000 หน่อยๆ
2,000 น้อยๆละเพอเรทเงินมันตกเนาะ ได้4ตัวสาวอุดร2ตัวแล้วก็หมูพละตัว วันนี้ก็จะมากินรีวิวนะคะ รีวิวให้พี่น้องดู
เก็บ
สันหาไปสละ สั่งเมื่อวานนี่ตอน5 โมงแลง โอนเงินตอน5 โมงแลงมื้อเช้านี่4 โมงเช้าขอของมาส่งเลยแท็กเปมาส่งเอาบนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งบ่ซั่นดอก <laughs>
ใครผีบ้า
อันนี้ก็ฮอตถ้าเคยกินเท่าไหร่พี่น้องเขากินกันแนวใดใน YouTube มันบอกว่าให้เราบิดหัวเลย
นั่นแหละบิดเลย เออ
ปุ๊บ โอ
อ้ืม
อันนี้ครีมกินได้ไหมเนี่ย
กินเถอะตัวตั้ง20,000แก มัน
มัน
มันปูมันกุ้ง
พี่น้องมัน
แล้วก็หงายท้องขึ้นแล้วก็แกะกลาง
อันนี้เพื่อนกำลังดูวิดีโอเบิ่งว่าวิธีกินกุ้งกินจังไดว่าซั่น กุ้งล็อบสเตอร์กินจังได
นี่หานี่กินดีจังเลย
มื้อเช้านี้เขามาส่งน้ำยังสดๆอยู่พี่น้องยังดิ้นอยู่เลย ดิ้นดุบดิบดุบดิบอยู่ ยังพอละตายฟิตน้ำแข็งมา
ถ้านึ่งฉันก็ต้องนึ่งตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยนะ
ไม่สุกบ่เลยสุ หวานหวาน
ถูกไหมล่ะ อืมหวานเหรอ
หวานหวาน
ต้องจิ้มบ้างหวาน
เนื้อนี่ละหวาน
แงะเอากรรไกรตัดหลังมัน
แล้วก็เฮ็ดไหนต่อ
แงะ
อย่างเงี้ยใช่ไหม มูพี่น้องมูเบิง YouTube อยู่หลังกล่องว่าวิธีกินกล่องไอ้กุ้งล็อบสเตอร์มันกินกันแนวใด <laughs> อันนี้ก็คือใช้กรรไกรหนีบนะคะพี่น้องค่ะ ส่วนลูกหลานอยู่บ้านนะคะคนที่อยากที่ติดตาม ดูนะแล้วก็อยากกินรอนะคะรอ เดี๋ยวปีหน้านาจะพาไปตะเวนกินให้หมดเลยทั่วเมืองไทย
โอ้ อืม
มันสุกไหมเนี่ย ถ้าบ่สุกก็จะได้เป็นหนึ่งไม้แล้วพี่น้องเบิ่งแล้วนี่
โอ้ยนี่
บ่เคยกินเกิดมาเป็นคนบ่เคยกินกุ้งอันนี้ ก็เลยบ่รู้ว่าหนึ่งสุกบ่สุก
อะไร
ดูเบิ่งเนื้อ ป้าพี่น้องสุกบ่นี่ สาวอุดรลุยไล่ท้ายถุงมาเลยพี่น้อง อันนี้คืออะไรครับพี่น้องผู้ใดเคยกินบ้างบอกเลยนี่
เขาตัดท้องมัน
มัน
แกเป็นสร้างเด้
วินบสุ พิษกระบุญ <laughs> พี่น้องเบิ่ง โอ้ พี่มิโซเร็วๆเร็วๆแค่ทำอะไรอ่ะ พี่น้อง ลุยไล่ท้ายถุงเลยเด้อ
ต้องตัดท้องโอ้ยแก อร่อยไหมอ่ะ ยังไม่เรียกฉันเลย
อร่อย อร่อยกว่ากุ้ง
แกลองชิมหน่อยดี
เอาเดี๋ยวนะกูฉีกให้มึงผล
เออ อืม
เป็นไง
อืมเนื้อแบบ
เนื้อมันหวานเนาะ
อืม
เมื่อเช้านี้แกะกล้องเทคเปออกแล้วมันยังอันอยู่ได้พี่น้องมันยังโตมันยังดิ้นไตอยู่เด้
เนื้อปูอ่ะ
เนื้อหวานนะ
อืม
รสชาติ
แน่นกว่าเนื้อปูอีก
แน่นกว่าเนื้อกุ้งทั่วไปของเฮาตลาดกุ้งธรรมดาเฮาบ่แน่นกว่าแล้วก็หวานมาก
นี่ไม่ลองจิ้มกับน้ำจิ้มเป็นไง น้ำจิ้มฉันได้ไหม
อืม
ซีฟู้ดฉันได้ไหม
อืม
ปูห่อนท้องเลยอะไม่ได้กินโดนละ
อืม ตัวนึง พี่น้อง
ห่อนท้องอื้อหือ กินยากกว่านี้กูกินจะซื้อไปให้กินบ่ละเฮ้ย
หวานหวาน อร่อยกว่ากุ้ง
ขาเสื้อนะ
ทั่วไป
ขาเสื้อนะ
พี่น้องอีเหลือคือมากินมึงเด้อ
แกะก็เสียดาย
ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ <laughs>
โอ้ ตาย
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เยอะมากเลยอ่ะ
เผ็ดมากเลยแซ่บ
เห็นไหม ทำอะไรอ่ะ น้ำจิ้มใหม่
น้ำแก้วมา
นั่นไง
เอาเหรอ
ต่อให้เชือกพิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งไม่ตายคงได้แค่ วิ่งข้ามตัว
เขาแกะยังไงเหรอ
ยิ่งเห็นทาง ยิ่งเห็นแก่ตั
ซีฟู้ดพี่น้อง
ว
อ้าว
มาเด้อพี่น้องลูกหลานทางเมืองไทย
แก้วช้อนมาเหรอ
น่ากินเพื่อบนละเด้อลูก <laughs> เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวกลับไทยไปเดี๋ยวพาไปตะลอนหากินเลยจ้าอยากกินอะไรเดี๋ยวพาไป
มา happy หน่อย happy หน่อยค่ะ
นะ เชียด
เออมาถึงยัง <laughs> หลายรอบ
<laughs> ยังไม่ถึง
ร้อนท้องมากเลย
ไปซื้อว่ายมามึงกินเดี๋ยวใส่ซองฟิตไป
เห็นไหม
<laughs> ยานมันระเบิด
ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
เขาแกะยังไง
นี่ไงเขาเอาหัวออก
แล้วนี่มันเป็นหนังยาง
เขาเอาหัวออกก่อน
อันนี้กินเลยพี่น้อง
อ้าว กินตอนไหนเหลือแต่หัว
พี่เรานี่กินยังไงคะ
มันเล่นต่อ กินกล้าม
กินตอนไหนเอามากินแล้วเหลือแต่เนื้อ
กินแล้วอ่ะกินหมดไปตัวนึงแล้วอ่ะตอนนี้กินยังไงเอ่ยเมืองใน อาจจะพากันงงๆตาเสาดอนในวันแน่นไปทางไหน
อืม
กล่องว่างแน่นอนเลยบุรุษว่าถึงแน่นไปทางไหนบูทางนั้นน่ะ
มาชิเกตา
โอ้ยอยาก พาลูกพาหลานไปกินนะปีหน้าน่าสิรวยละพี่น้องสิรวยปะคักๆเลยแมวดูหมอดูว่า <laughs> เดี๋ยวจะพาตะลอนไปกินเลยค่ะทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งอะไรอยากกินเดี๋ยวพาไปกินแล้วค่ะปีหน้าสงกรานต์จวดจวดเลยพี่น้องจวดเลย
ขอดูว่า
<laughs> อันนี้กินได้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจองตั๋วเลยค่ะจะกลับบ้านสงกรานต์
เออไม่กลับหรอกงั้นอ่ะไม่รวยก็ไม่กลับหรอกแกรวยพี่ก็ไม่กลับหรอก
จะกลับอยู่นะคะเพราะว่า เขาจะไป
อยู่ดี
เขาจะกลับไปอันนั่น
อยู่ดีไม่ว่าดีไม่ชวนกลับบ้าน
เขาจะกลับไปดินเนอร์
อ๋อ
เอาให้ดินเนอร์ เขากลับไปออกเดท
เอาหน้าหนูไปโดนอะไรวะเนี่ย
รวยเหรอพี่น้องช่วยฮอตปีนะ อู้อู้ตายตายตาย ยังมีเวลาหาเงินอีกหลายเดือน
หน้ามันเป็นกะเหรอ
ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณ
กะอะไร
เนี่ยเพิ่งจะสังเกต
บอสร้านนี้กับงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ
อะไรกระเด็นใส่ตุ๊กตา
จะทำให้สาวอุดรมีวันนี้อยากกินอะไรก็ได้กินอยากได้เงินก็ได้เงินให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ
ไม่เช็ดแล้วไม่ออก หนูก็เพิ่งเห็นนั่นแหละ โอ้ยคุกกิ้งเหรอบาเตอร์
เบิ่งไว้นี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง
เป็นไรที่ลืมหม้อนะ
ผู้หนึ่งก็ต้มของหวานไว้ในครัวพุ่น
เดี๋ยวใจเย็น
จะหวานเกินไปปะ
โอ้ยพี่เอาน้ำตาลมาใส่อีกแล้วเนี่ย
เหรอ
เออ
มันปรุงเอาน้ำตาลปี๊บไงไม่ใช่น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายหมด
พี่น้องบ่เคยกิน อันนี้กามันเขากินเลยนี่
เอาไหมล่ะน้ำตาลปี๊บอะ
ไม่
นิ้งเอาไหม
ไม่เอาพี่ได้แล้วเนี่ยเอาอะไรละ
นี่ก็หวานแล้ว
เอาลงให้หน่อยหน่อยนึงก็ได้หน่อยนึงก็ได้
นี่ก็หวานแล้ว
พี่โซหน่อยนึง
ตายแล้วเมาแล้วอยากเต้นแล้วเนี่ยพี่
อยากเต้นละผู้ทางนึง <laughs> โอ้ยพี่น้องจังไดล่ะ อันนี้มันกินยังไงอ่ะ
เอาตายหก ตายแล้ว
ต้องกินเหมือน เพื่อนเพื่อนคนไหนนะคะที่เคยกินน่ะมาแนะนำสาวอุดรหน่อยนะคอมเมนต์แนะนำหน่อยว่ามันกินกันยังไงน่ะตรงก้ามมันเนี่ย
ก็นี่ไงแหวกอย่างนี้
แบบตัดหัวตัดท้องตัดตรง
เหรอ
เออ
ก็กล้ามมันรัวออกมาแล้วอ่ะ
ก็แหวกอย่างนี้
นะคะ
ไหนนะขออันนี้ขอโชว์พี่น้องหน่อย
โอ้ไหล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 
ขอ โอ้น้ำ <laughs> พี่เลียเลยพี่เลียเลย <laughs> ของมันแพง พี่น้อง
เนื้อแน่นมาก
แน่นปะ เขาว่าให้ผ้าทองพี่น้องผ้าทองเดี๋ยวสาวอุดรจะผ้าทองก็แล้วเสียให้เบิ่ง พี่น้องบ่ผ้าหัวแหวกมา แล้วก็ตักกินเลย ตักกินเลยยังกิน
น้ำจิ้ม
มัน
น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อยไหม
เชฟ
อันนี้ดำๆนี่คือขี้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่รสชาติมันได้พี่น้องนะ
โอ้
กินลายเป็นวินหมดเลย
บอกตั้งหน่อย ก็จะ
ไม่อยู่กล้องปิด
ตอนนี้ทุกคนกำลังถ่ายรูปกันพี่น้อง อ่ะมาละกล้องมาละ สาวอุดรก็จะตักแจ่วใส่
ปิดแล้วมันจะโทรมาอีก
ในนี้นะคะ ช่วงนี้บ่ได้ออกไปใส่พี่น้องเขาก็สิมารีวิวของกินกันเด้อพี่น้องเด้อ สุกบ่ล่ะนี่
เนื้อแน่นมาก ฮะ อื้อหือ อร่อยมากเนี่ย
ไลฟ์สดสิแก
อืม
ฝนทำไมแกไม่ไลฟ์สด
ไม่เอาอายกิน
อุ้ย
อร่อยมาก
แซ่บพี่น้อง อร่อย
อืม
ลองกินเบิ่งเสร็จแล้วเป็นจังไดเห็นแต่เพิ่นเนี่ยให้รีวิวกัน
แค่ตัวเดียวก็600อะเตี้ย
ตัวละ600ตกพี่น้อง
ตกตัวละ600อ่ะ
สาวอุดร2ตัวกับ1,200
ถ้าเรื่องโทรหาแม่ดีกว่า บอกว่าเดี๋ยวกินแล้วจะโทรหา
อืมโอ้สวย รับยองมากเลย
ยาฆ่าพยาธิ <laughs> เอาไว้พี่น้อง กินแล้วบ่วินคือปู สาวอุดรกินปูบ่ค่อยได้กินหลายบ่ค่อยได้เพราะว่ากินแล้วเป็นวิน มัน แต่ว่ากินอันนี้รู้สึกว่าโอเคเด้ถ้าบอกว่ามันย้อน <laughs> เมาย้อนหลัง
ช้อนพี่หาย ไอ้เอาช้อน แจ็คเมากุ้งหรือเมา
โอ้ย เผ็ด
อื้อหือ
อืม
อุ้ยพี่ตั้งหม้อไว้ใหญ่พี่วินนะ
เกิดเป็นผู้หญิงเฮาพี่น้อง เราต้องทำงานหาเงินนะคะ
อย่าไปงอ
กอบโกยหาเงินหาได้เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าอะไร
อย่าไปงอมืองอเท้านะคะ
อย่าไปง้อมือง้อเท้าให้ผัวหาเลยเพราะหยังถ้ามีเงินอยากกินหยังก็ได้กินอยากซื้อหยังก็ได้ซื้อ เบิ่งสาวอุดรเป็นตัวอย่าง พี่น้องอยากกินหยังก็ได้กิน เงินมีละวานใส่เข้าไป มันว่าเอ้ยฉันมีแฟนให้แฟนหาเลี้ยงบ่ต้องคิดจังซั่น หาพลดเงินน่ะ เนาะ เมาเมาเมา <laughs> โมโนเป็นกันแหละพี่น้องมีอะไรจะคุย ทำผัวนั่นทำมักเขาเขาบ่มักเขาเสือรถ <laughs> เสือเลย มึงจะยอมกูดีหรือจะให้กูตามยิงมา <laughs> ที่จริงก็มีคนมาจีบนะคะแต่ว่าเราไม่เล่นด้วย <laughs> ถ้าเรามีเงินก็ครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะ เงินก็ซื้อทุกอย่างไม่ได้แต่ซื้อความสุขได้ <laughs> เดี๋ยวต่อไปสาวอุดรสิไปเฮ็ดนาพี่น้อง ไปโมหน้ามาใหม่เดี๋ยวก็จะทำ YouTube นะคะ เพื่อนๆที่ติดตาม YouTube สาวอุดรอยู่ก็ติดตามดูนะ
เราคนอื่นเราออกมาได้แล้วทำไมพี่ออกมาไม่ได้
สาวอุดรจะไปลดแก้มลดกรามฉีดตีนกานะคะ ออกมาทาเบิ้งว่าหน้าสาวอุดรสิเป็นจังได
มาตกงานอย่างงี้นี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยกูถ่ายคลิปกูถ่ายคลิป <laughs> ตลอด แป๊บนึงนะพี่น้อง ตัวที่สอง ตัวแรกนะเพราะเราได้กินไอ้หนวดดอกพี่น้อง
อืม สุกไหมอ่ะ
สุกอยู่ แต่ว่าเนื้อมันยังเหนียวเหนียวอยู่นะ เหมือนจะไม่ค่อยสุก
นั่นแหละกำลังอร่อย
หรือว่าเหนียวเหนียวเหนียวเหมือนคนนึ่ง <laughs> บอกอะไรเดี๋ยวเขาจะมาตีเขียว นอนตื่นกับตื่น4 โมงเขาให้ได้กินจนแล้วแล้วมาตีเขาอีก <laughs> เอา คือว่าหน้ามืดมันผิดกับบุญตี <laughs> เมาไหว้ไหว้เมาคัก ซื้อไวน์มาเลี้ยงเพื่อนๆพี่น้องเขากินกระซองอึกเมากันทั้งร้านแล้ว
นานแล้วทำไมไม่กิน
เมาจริงว่ะ
แต่ว่าสาวอุดรก็วินวินอีกได้ปกติบ่วินเด้
ไม่ได้กินไงเราไม่ได้กินนานไง
ไม่เราไม่ได้กินข้าวกินอะไรแล้วมั้งเช้ากินหน่อยเดียว เนี่ยพี่น้อง
อืม โอ้ร้อนท้อง อะไร เผ็ดอ่ะ
เป็นไง
อนุญาตไปก่อนนะ
วินหัว
ไม่หม้อ
เมาไหว
เออ
มีไงแล้วเมาไหว
เผ็ดด้วย
เมาไหวแล้วกูเมา
หมดยัง
lobster ไปตีหมูว่าหมูหนึ่งกุ้งกังสุขสิดาหัวเป็นนังตื่นก็ตื่นสวย 10 โมงเช้าสาวอุดร
ตื่นก็ตื่นสวยเฮ็ดก็บ่เฮ็ดเดี๋ยวมาตี
ตื่นมา <laughs> หมูเฮ็ดไว้แล้วบนละผ่าปันพับเรียบร้อย <laughs> บ่กล้าตีพี่น้องยามันเตะ
เบิ่งแข้งกันเด้อค่ะ
เบิ่งสันแข้งเราสูบบ่ได้ เดี๋ยวฉันจะให้แกครึ่งตัว เพราะว่า
ตัวนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยเออ
ตัวนี้นะ
เพราะว่า
ไปแล้วทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ยเผ็ดอ่ะ
วิงเวียนเหรอ เมาไหว้เด่น
อืม
ไวน์เมาแรงมากเลยนะขวดนี่น่ะ
พี่ผิดนะ
อ่ะ
พี่กินไม่ได้นะพี่เผ็ด
<laughs> พี่ผิดกระบูน พี่น้อง
เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน
ไวน์ไม่ต้องกินไม่ต้องซดต่อแล้วนะไวน์น่ะ
เออไม่ไหวแล้ว
ไวน์เมาพี่น้อง
มันไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้ท้องเราว่างไง
เนาะ
พากันไม่ได้กินอะไรตอนเช้าก็นึ่งปลานิลพี่น้องนึ่งปลานิลตัวหนึ่งกินเอาหัวมากินหน่อยๆ
ไม่ได้กินข้าวกินข้าวรอบเดียวเอง 6:50ใช่ไหมลูกค้ามาอีกชั่วโมง
6:50
อีกชั่วโมงนึง ขอนอนก่อนได้ไหม
ได้
ได้แล้ว
โอ้ย เผ็ด
ไม่เผ็ด
เผ็ดดิ
แต่เดือเรียงดัง
เดือเดียงดังอันนี้แบ่งเพื่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นาง มันด้วย
เลสเบี้ยนกิฟมี
กินมันกินไว กินมันกินใส่ไว
คำแพง
อร่อยพี่น้อง อร่อย
กินไม่ได้หรอกเนี่ยเอาน้ำจิ้มไปมันกินไม่ได้นะ
เผ็ดบ่
เผ็ดมาก แต่มันก็ฝืนกินได้ไอเนี่ย
พยานเสียใจเนาะ
มัน <laughs> ทำแล้วไม่กินมันจะเสียใจแต่มันแดกได้ทุกอย่าง
เนื้อมันเหนียวมากเลยดูเนื้อเหนียวมากเลย
แกสั่งให้ฉันด้วยนะ
เดี๋ยวจะสั่งให้เอาโลนึงใช่ไหม
โลเดียวพอแล้วกินตัวเดียวก็พอแล้ว
โลนึงกับ2-3ตัวเลยเธอ
ฉันปิด <laughs> ห้องกินก็ได้
กินห้องกินปิดห้องกินก็พอสองคนของแท้
ปิดห้องกินได้
เดี๋ยว
มันจะแซ่บ
ขอเรียงดังหน่อย
เนื้อสุดยอดมากเนื้อเยอะ ถ้าเทียบอันนี้กับปู
มีคุกกิ้ง
กุ้งล็อบสเตอร์อร่อยกว่าสำหรับสาวอุดรนะพอกินปูแล้ววิ่น
มี cooking you come no cooking you come มี
เมา เมา พูดถึง
no cooking
กินหมดไปกี่แก้วแล้วเนี่ยยาฆ่าพยาธิเนี่ย
เดี๋ยว
ป๊าด
โอ้ตาย
หนูแก้วเดียวหนูยังไม่หมดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เหรอ อ้าว
กินเราไม่เป็นเรา สนี่3ตัวได้ยาย
แล้วทำไมพี่ประคองตัวเองไม่ได้อย่างนี้
คุณหนูแก้วเดียวเนี่ยหนูยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย
อืม
มือเสลอะเนี่ยได้พี่น้องเด้อ เสาหน่อยไปลงไปซื้อไหว้มาซุ่มหนูกินพี่น้องเมาแล้วผู้นึง
ไม่เหมือนเดิม
ลากสวยอ่ะ
ดูว่าแต่ว่ามือนี้เมาอยู่ได้สาวอุดรกินทั้งวินเราสองเอิกอ่ะ
แล้ว ทำไมเมาวะ
เมากุ้งเปล่าพี่
ไม่วายนี่แหละเพราะว่าเขากินเท่ากับวิน
ไม่
เขาบ่เคยได้กินเขาบ่ได้กินโดนแล้ว
ปกติสาวอุดรกินนี่เป็นขวดก็ไม่เมานะคะแต่ว่าอันนี้เพิ่งไปกินไปสองอึกเมาแล้ววิน
ยี่ห้อเดิมไหมเนี่ย
อืมยี่ห้อเดิม
ยี่ห้อเดิมยี่ห้อเดิมตัวเดิมตัวนี้กินง่ายนิ่ม
No
อืม
เป็นน้ำว่าย เป็นน้ำยาขาพยาธิ
ฮะ วาย ฮักเอาแห้งหมดแล้วทั้งใจที่มี
กินล่องมือสุดละ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต
อย่ากินบ่อยนะ เขาขายให้อยู่
อันนี้คือกล้ามมันพี่น้องกล้ามใหญ่มากเลย เบิ่งเครื่องหนานึงของสาวอุดรอะ แต่มันขีดอย่างไรซะได้เดี๋ยวนี้ เออได้แล้วได้แล้ว ไข่ดอกพี่น้องมันแพงกับจริงอยู่พวกนี้แต่ว่าอิ่มเร็วเนี่ยสาวอุดรอิ่มแล้ว โอ้โหแก
อุ้ย
แก
น่ากินพอ
กล้ามมันน่ากินเด้
อุ้ยเฮีย
เหมือนปูเลย นะ อืม
โอ้ยอะ
ค้นพบแล้วว่า กุ้งล็อบสเตอร์
ล็อบสเตอร์
เอิญถือว่าล็อบสเตอร์ <laughs> กุ้งล็อบสเตอร์
ไปแล้ว
ส่วนที่อร่อยที่สุดในตัวกุ้งคือสำหรับสาวอุดรคือ
กล้าม
กล้าม
อืม
เพราะว่าสาวอุดรเป็นคนที่มากินมันบ่ กล้ามแซ่บที่สุดจำไว้ได้พี่น้องผู้ใดว่ามากินมันกินกล้าม อุ้ยกล้ามแซ่บอีนี้ ตอนแรกว่าจะเอากล้ามให้
อร่อย
ตอนแรกว่าจะเอากล้ามให้เพื่อนแต่เปลี่ยนใจไม่ให้มันละ
อร่อย แต่ใจร้ายมิ้ง
<laughs> เพราะว่า มันอร่อย อืม
อืม อร่อย อร่อย
อืม อุ้ยน่ะนะดูดิ
อืม
ถ้าตาออกแสงก็แสดงว่านี่บ่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ดูดิ
มันสุกแล้วแหละแต่เนื้อมันเหนียวเพราะว่ามันสด
ฮะ เออ ชัวร์
อืม
ชัวร์
เรียนหน่อยนะ ความไง อยากขับอยากกินไปแล้ววิ่นแล้วพี่น้องเมาแล้ว
มิ้ง
น่าจะเมา
มิ้ง
อือหือแก
ไม่เมา
อุ้ยทำไม่ได้อ่ะ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมเลยทำไมมัน
อุ้ยไม่ได้แก
ทำไมอ่ะ แข็งเหรอ
อืม ไม่ได้ ไม่กระสั้นกระสิ พี่น้อง มันปูเหมือน เพื่อนเพื่อนสาวแกให้เราสาวดอกมาแกต่ออีกพี่น้อง สาวดอนแกว่าเป็นเมื่ออาจจะดูบ่นากินปันได้พี่น้อง อุ้ย ไอ้ไม่กันสั้นแบบกันสิเบิดพี่น้องเอ้ย
Yesterday you want เหรอ you want salmon
อืม
เออ Yesterday อืมชัวร์ เออ ซูซี่ give me มัน เออ เออ
คลิปนี้อาจจะ
อันนี้แหม
มือเลอะเทอะแน่นะพี่น้อง
You want it?
อ่ะคำสุดท้าย
Hey
อิ่ม
shop มี
เมาไว้
อยู่ใกล้ๆช็อปแกไปกินไหมถ้าฉันมา
กินไหน
เนี่ยปลาแซลมอนมันมาฉันจะพาไปกินนะ
เดี๋ยว
ไหม
พี่ก่อน สำหรับวันนี้สาวดอนก็ขอจบรีวิวไว้แค่นี้นะคะเพราะว่า
ไปสิ
เมา
มี
วินกังวินกุ้งหรือว่าเมาไว้กับจัก กินได้หมดหรอกค่ะ2ตัวกินว่าเป็นตัวหนึ่งเพิ่งเนี่ยละกล้ามก็ยังอยู่ออกมาให้หมูกิน
สไปซี่
ฝากกดไลค์กดติดตามพี่บ้าด้วยนะคะ ยาฆ่าพยาธิจบด้วยยาฆ่าพยาธิวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามสาวดอนด้วยนะคะบ๊ายบาย